สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ถ้ำพญานครค่ะ ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ถือเป็นไฮไลท์ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เลยนะคะ แล้วก็อยู่ในตราสัญลักษณ์ของจังหวัดด้วยค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ตอนนี้เรามีคุณเจ้าหน้าที่มาคอยให้คำแนะนำเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเลยค่ะ เดี๋ยวรบกวนช่วยแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ภูริตาสโมสรค่ะ ตำแหน่งนักวิชาการป่าไม้อุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อชยานีแสงอรุณค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาสามยอดค่ะ
ถ้ำพระยานครตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอด อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยเป็นหนึ่งใน 11 แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของอุทยานแห่งชาติแห่งนี้ อุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอด มีระบบนิเวศเป็นป่าเบญจพรรณ ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าหลากหลายชนิด โดยเฉพาะค่างแว่นถิ่นใต้และลิงแสม ซึ่งนักท่องเที่ยวมีโอกาสได้พบเห็นระหว่างการเดินทาง ถ้ำพญานครมีลักษณะเป็นโพรงถ้ำขนาดใหญ่ ไฮไลท์สำคัญของถ้ำคือในช่วงเดือนธันวาคมเป็นต้นไป จะมีแสงแดดส่องผ่านปล่องถ้ำลงมากระทบพระที่นั่งคูหาคฤหาสน์ซึ่งเป็นภาพอันงดงามและเป็นตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการชมปรากฏการณ์นี้คือตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไป
ค่ะ เดี๋ยวเส้นทางนะคะ เชิญด้านนี้ค่ะเป็นแผนที่นะคะ
ได้ค่ะ
ก็ เส้นทาง ไปถ้ำพญานครเนี่ยมีด้วยกัน2เส้นทางค่ะ ก็คือตรงนี้เราอยู่จุดนี้ค่ะ จุดเก็บค่าบริการหัวเขาเทียนค่ะ จุดแรกเนี่ยก็คือนักท่องเที่ยวสามารถเลือกเส้นทางไปได้2เส้นทางก็คือนั่งเรือไปค่ะ มาที่หาดแหลมศาลาค่ะ ก็ค่าเรือบริการ ลำละ 400 บาทนั่งได้ 6 ท่านค่ะ เป็นเรือผู้ประกอบการของชาวบ้านค่ะ ส่วนเส้นทางที่2ก็คือเดินขึ้นเขาไปแล้วก็มาที่หาดแหลมศาลาค่ะ ก็จะใช้ระยะเวลาในการเดินประมาณ 10ถึง10ประมาณ 30 นาทีค่ะ ก็ระยะทาง 500 เมตรค่ะ จากนั้นเราถึงจะเดินเลียบชายหาดมาค่ะ แล้วก็เดินขึ้นถ้ำพญานครค่ะ ระยะทางประมาณ 430 เมตรค่ะ ใช้เวลาประมาณ 40 นาทีค่ะ ก็ นักท่องเที่ยวสามารถเลือกได้ทั้ง2เส้นทาง แล้วก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ในการซื้อบัตรค่าธรรมเนียม แล้วก็ ถ้าจะนั่งเรือก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ในการนั่งเรือได้เลยค่ะ ส่วนบัตรค่าธรรมเนียมก็จะไปด้านนู้นค่ะ ก็จะเป็น มี2ราคา2ราคาก็คือมีราคาบุคคลชาวไทยค่ะ ผู้ใหญ่ราคา 40 บาท เด็ก 20 บาท ส่วน ชาวต่างชาติผู้ใหญ่ 200 บาท เด็ก 100 บาทค่ะ ก็จะติดต่อกับเจ้าหน้าที่ตรงนี้ได้เลย
อยากให้ช่วยแนะนำหน่อยค่ะว่าในแต่ละเส้นทางเนี่ยมีไฮไลท์อะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะทั้งแบบทางเดินทางด้วยเรือแล้วก็เดินขึ้นไปเองค่ะ
ค่ะก็ถ้าไปทางเรือเนี่ยเราจะนั่งเรือไปประมาณ15นาที 10-15 นาทีประมาณนี้ค่ะก็ระยะทางในการไปเนี่ยเราก็จะได้นั่งเรือไปแล้วก็ชมธรรมชาติ
ค่ะ
ดูภูเขาแล้วก็ถึงจะเดิน ขึ้นหาดแหลมศาลาค่ะ
ค่ะ
ค่ะแต่ถ้าเราเดินขึ้นไปลูกแรกเนี่ยระยะทาง500เมตรเราก็จะได้ชมวิวทิวทัศน์ด้านล่างลงมาก็จะเห็นหาดแหลมศาลาค่ะซึ่งเป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้ก็อาจจะได้ชมพันไม้ต่างๆรวมถึงสัตว์ต่างๆก็อย่างน้องค่างแว่นหรือน้องลิงแสมค่ะ ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะลงที่หาดแหลมศาลาเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างค่างแว่นกับลิงแสมเนี่ยเราจะพบเจอเขาได้ตลอดทั้งปีเลยไหมคะหรือเป็นฤดูหรือเป็นช่วงอะค่ะ
ก็จะพบได้ตลอดค่ะน้องจะออกมาให้เรา ชมความน่ารักได้ตลอดเลยค่ะ ค่ะ
อืมค่ะแล้วมีอะไรแนะนำสำหรับนักท่องเที่ยวที่กำลังวางแผนที่จะมาเที่ยวที่นี่ไหมคะต้องเตรียมตัวยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะก็สำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจที่จะมาเที่ยวที่ถ้ำพญานครนะคะก็ อย่างแรกเลยคือเราต้องเตรียมความพร้อมเตรียมร่างกายมาก่อนเพราะว่า
ค่ะ
เส้นทางเนี่ยค่อนข้างที่จะชันนิดนึงนักท่องเที่ยวจะต้องเดินขึ้นเขาเพราะว่าเป็นภูเขาหินปูนแล้วก็มีความแหลมคมด้วยนักท่องเที่ยวจะต้องใส่รองเท้าผ้าใบหรือรองเท้าที่รัดส้นเดินขึ้นถ้ำได้สะดวกค่ะ แล้วก็อย่างที่สองคือนักท่องเที่ยวจะต้องไม่มีโรคประจำตัวค่ะซึ่งถ้านักท่องเที่ยวมีโรคประจำตัวเนี่ย นักท่องเที่ยวจะค่อนข้างที่จะ active ตัวเองนิดนึงแล้วเดินขึ้นถ้ำไปเนี่ย ก็อาจจะเป็นอันตรายได้ค่ะอย่างที่สามก็คือ น้ำค่ะ <laughs> นักท่องเที่ยวจะต้องเตรียมน้ำขึ้นไปด้วยเพราะว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อยนิดนึงเวลาเดินขึ้นถ้ำค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ